สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสาบำรุงผล ชื่อเล่นชื่อน้องแพรค่ะ การนั่งดูทีวีถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งค่ะ แต่ทราบไหมว่าการนั่งดูทีวีเกินกว่า สอง ชั่วโมง อาจทำให้เกิดผลเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ ในแต่ละวันคนเรามักใช้เวลานั่งทำงานหรือนั่งเรียน เกินครึ่งวันเข้าไปแล้วค่ะ โดยส่วนต่างๆของร่างกายมักจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นเวลานานๆค่ะ ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราอยู่แล้ว บางคนหลังเลิกงานหรือเลิกเรียน ยังกลับมานั่งดูทีวี เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ยังเล่นอินเทอร์เน็ตต่ออีกด้วยค่ะ การปฏิบัติตัวเช่นนี้ เป็นประจำต่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ มีการวิจัยและศึกษาแล้วว่า ผู้ที่ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าทีวี พบว่ามีอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยสาเหตุต่างๆค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบแปด ในขณะที่ผู้ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอหลังเลิกงานหรือเลิกเรียนมากกว่า สอง ชั่วโมงต่อวัน มีความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจ เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ และยังเป็นสาเหตุนำไปสู่การเกิดโรคอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ